สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันเสาร์ที่ 12 เมษายน 2568 นะครับนี่วันนี้พี่นุกก็มาเที่ยวชมรถที่ธาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่มาชมรถสวยๆเพราะว่ามีความอยากได้รถอีซูซุเป็นรถในฝันที่เราอยากได้นะครับชมไว้ก่อนเผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อว่ารุ่นไหนถูกใจนะครับแต่พอมาเจอเจ้าคันนี้แล้วก็เลยนำมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็เจอนาทีนี้ก็ยังพอน่าเล่นอยู่นะครับกับเจ้า Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตู 1.9 ZP เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีเทา Ayla Grey Opaque หรือว่าสีเทาแลมโบ แบบเข้มๆคันนี้เลยนะครับ ก็รถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 120,000 บาทนะครับนี่120,000 บาทถ้าเป็นสีขาวมุกก็ 127,000 บาทนะครับนี่ส่วนต่าง 7,000 นะครับคันนี้ก็เป็น Euro 5 Max นะครับนี่ Euro 5 Max ผลิตในวันที่ 28 พฤษภาคม 2024 นะครับก็พอดีพี่นุก มาผ่านมาเจอเจ้าคันนี้ก็เลยอยากถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเผื่อ ใครที่หาโชว์รูมในแต่ละจังหวัดอ่ะพอเจอค้างสต็อกแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับแต่คันนี้โอ้โหพี่นุกอยากได้มากๆเลยอ่ะอยากได้มากๆเลยอยากได้มากๆเดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อนรอส่วนลดดีๆเดี๋ยวจะซื้อคันนี้แน่นอนนะครับ นี่คันนี้เป็นรถในฝันของพี่นุกเลยนะครับพี่นุกอยากได้จริงๆโฉมปี 2024 ด้วยนะโฉมปี 2024 เพราะว่าเลข 24 นั้นเป็นเลขวันที่เกิดของพี่นุกอ่ะพี่นุกก็เลยอยากได้โฉมเนี้ยนะครับนี่ แต่โฉมนี้เจอนาทีนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่นะสำหรับตัว 1.9 DDI Blue Power โฉมปี 2024 คันนี้เลยนะครับใครที่ต้องการรถ 4 ประตูยกสูง ราคาก็พอใช้ได้ เครื่องยนต์ก็ประหยัดน้ำมันเงี้ย 1.9 DDI Blue Power รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ D-Max 2024 Hi-Lander 4 ประตู 1.9 ZP คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับนี่เริ่มจากไฟหน้ากันเลยนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision by LED นะครับมีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่น เปิดปิดปรับระดับไฟหน้าก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ไฟหรี่ตอนกลางคืน แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็ออกแบบให้เป็นดีไซน์ใหม่ 3 Dimension สี Silky Silver Dark Gray นะครับนี่สี Silky Silver สีเงินก็จะอยู่ตรงนี้นะ ส่วนสี Dark Gray ก็จะอยู่ที่รูปทรงเขี้ยวแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัวปี 2025 ก็เหมือนกันเลยนะ แต่เปลี่ยนแค่ไส้ในก็คือ 2.2 DDI Max Force เท่านั้นเองนะครับ และตัวสีเทาก็เปลี่ยนจากสีเทาไอล่าเป็นสีเทาเอลบรูสนะครับนี่ก็เรียนให้ทราบกันนะครับนี่กระจังหน้าดูสวยหรูหราดีนะนี่สี Silky Silver และ Dark Gray นะครับนี่รังผึ้งด้านในก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ส่วนกันชนหน้าก็จะเป็นลักษณะดีไซน์สปอร์ตดุดันเลยนะครับมีสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำด้าน ไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็เป็นแบบ LED จากโรงงานนี่ทำให้สว่างชัดเจนเมื่อทัศนวิสัยที่ไม่ดี แต่ว่าสภาพอากาศปกติก็ยังไปเปิดเล่นเด็ดขาดนะครับมี air curtain มาให้ด้วย ช่วยในเรื่องของ aerodynamic ต้านลมได้ดีประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับนี่ ZP ไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะนะ อยากได้เซ็นเซอร์กะระยะต้องไปรุ่น M เกียร์ออโต้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลย นี่โดยรวมถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับนี่หน้าตาแบบนี้ถือว่าหล่อดุดันเท่เร้าใจใครก็มองจริง ๆ นะครับนี่ ฝากระโปรงก็เหมือนเดิมดีไซน์ใหม่แบบนี้คิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างเงี้ย โป่งซุ้มล้อหน้าหลังเหมือนเดิมนี่ แล้วก็ล้อในรุ่นนี้ถูกออกแบบให้เป็นดีไซน์ใหม่แบบ Turbine Spiral สี two-tone ปัดเงาขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 265/60 R18 ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบแหนบซ้อน 3 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับแหนบ 3 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิม บันไดข้างก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านพร้อมแถบสีเงินที่อยู่ตรงนี้เลย กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านพร้อมไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงนี้นี่ไฟเลี้ยวแบบ LED แบบนี้เลย สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ กระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับใบปัดน้ำฝนก็เป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ แต่ตัวก้านใบปัดเป็นแบบ built-in พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกที่อยู่บนก้านปัดตรงนี้เหมือนกับตัว M เลย แล้วก็ Mu X ตัว RS และ Ultimate ด้วยนะครับ ปัดได้สะอาดหมดจดและไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่แน่นอน แต่ว่าวิธีการยกเพื่อทำความสะอาดนั้นศึกษาได้จากคู่มือหรือช่อง YouTube ของเซลล์แต่ละคนที่มีสาธิตวิธีการแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าพี่นุกซื้อคันนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง รอพี่นุกเก็บตังค์ซื้อคันนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> เสาอากาศก็เหมือนกับ D-Max ทุกรุ่นเลยเป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานนะครับ มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานเลยพร้อมปุ่ม Smart Keyless ที่อยู่ตรงนี้มี ZP ก็มีนะปุ่ม Smart Keyless นะครับสามารถล็อกและปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส โดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry นะครับ เสา B เป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับ มิติภายนอกยาว 5,280 มิลลิเมตรกว้าง 1,870 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,790 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,125 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างช่วงล้ออยู่ที่ 1,570 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะต่ำสุดจากตัวรถถึงพื้นหรือว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าสูงสามารถลุยน้ำท่วมได้เลยสบายๆนะครับน้ำท่วมขังเนี้ยก็สามารถลุยได้ลุยน้ำได้สูงสุดถึง 800 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับนี่ น้ำหนักรถโดยประมาณก็ 1,895 กิโลกรัมนะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 6.1 เมตรนะครับนี่ ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลย สี two-tone ปัดเงา Turbine Spiral นะครับด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะแล้วก็ระบบกันสะเทือนหลังนี่เป็นแบบแหนบซ้อน 3 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่ยึดเกาะถนนนุ่มแน่นหนึบรองรับการบรรทุกได้ดีนะครับนี่ แล้วก็ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED Triple Armor ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย รูปทรง L กลับอย่างเงี้ยที่ด้านขวานะส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น L จริง รูปทรง L จริงเงี้ยดูสวยงามดีเลย นี่ แจ่มไปเลยนะครับนี่ ก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกที่ไฟท้ายเป็นแบบ LED แต่ว่าไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ กระจกบานหลังก็มีไลท์ฝ้ากระจกหลังมาให้แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ด้านบนนี้เลย พื้นที่กระบะท้ายก็ประมาณนี้รองรับการบรรทุกได้ดี แต่ความที่เป็นรถ 4 ประตูก็จะประมาณนี้แหละนะครับนี่ ฝาท้ายกระบะก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย เส้นสายดูสวยงามมากๆและมีสปอยเลอร์ในตัวด้วยนะนี่ โลโก้ Isuzu D-Max แบบโครเมียมนะครับแล้วก็ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นสีโครเมียมพร้อมกับกล้องมองหลังจากโรงงานถอยจอดมั่นใจปลอดภัยแน่นอน โลโก้ ZP นะครับนี่ฉันคือรุ่น ZP นะครับส่วนกันชนท้ายก็จะเป็นแบบ Built-in Integrated ติดมากับตัวรถแบบนี้เลย นี่ดูสวยงามดีนะนี่ Built-in Integrated ติดมากับตัวรถนี่ที่กันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็แถบด้านบนเป็นสีดำด้านขึ้นได้2 step ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับนี่ นี่ให้ชมด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับมีสวยงามหรูหราตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3 จุด 5 ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้า 2 ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC นะครับ กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงาน และระบบปลดล็อกประตูจังหวะเดียว One Motion Unlock นะครับนี่ สัญญาณการขโมย โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็ก Ultra High Tensile แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับนี่ ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะยังจัดเต็มเหมือนเดิมเลยจริง ๆ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับไป โอ้ยอยากได้มากๆเลย มือไม้สั่นและอยากจะจองคันนี้เลย <laughs> พี่นกชอบมากๆเลยนะครับนี่ 2024 นะครับ นี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย เน้นความสวยงามหรูหราดุดัน นั่งสบายแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยในแบบฉบับ Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แผงข้างประตูก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำลายมิวระดีไซน์ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็ลายดาบด้านข้างที่จะเป็น สีเงิน smoke silver แล้วก็แถบตรงนี้เป็นแถบสีดำเงาที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็จะเป็นสีเงิน smoke silver ทั้ง 4 บานที่ล็อกและปลดล็อกประตูพร้อมระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงาน ระบบปลดล็อกประตูจังหวะเดียว One Motion Unlock ก็มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับที่พักแขนข้างประตูก็จะเป็นบุหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินแบบนี้เลย แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นแบบสีดำเงา กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่น่าเสียดายคือระบบออโต้และกันหนีบ Jam Protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับนี่อันนี้ช่องวางหนังสือ เอกสารโบรชัวร์ก็ได้ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะครับลำโพงมี 8 ตำแหน่ง ก็มีตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มีบนเพดานด้วยนี่ รวม tweeter และ roof speaker นะครับนี่ดังกระหึ่มฟังเพลงไพเราะแน่นอนนะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีเงิน ตรงกลางก็เป็นลายมิวระดีไซน์ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนี่นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดี ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้นี่ทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดี แล้วก็นั่งสบาย ไม่ร้อนด้วยเพราะมี Cool Max ช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับนี่แล้วก็นั่งสบายทำความสะอาดได้ง่ายด้วยพื้นผิวสัมผัสก็ดีมากๆ คุณภาพฟองน้ำก็นุ่มนวลมากๆทำให้การนั่งนั้นนุ่มสบายจริงๆนะครับ การปรับเบาะนะครับฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้า8ทิศทางส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับแมนนวลเลื่อนเอนได้นะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหราโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับ Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว คอนโซลด้านหน้าต้องยอมรับเลยว่าออกแบบได้สวยงามหรูหราและพิถีพิถันจริง ๆ เลยนะครับ ต้องชื่นชมเลยนะครับ พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ต3ก้าน ปรับระดับได้ 4 ทิศทางเหมือนเดิมนะครับนี่ปรับระดับได้ 4 ทิศทางสูงต่ำเข้าออกนะครับ แป้นพวงมาลัยก็ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย MU-X ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แถบตรงนี้เป็นแถบสีโครเมียมเนาะนี่ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และการรับสายโทรศัพท์คำสั่งเสียง ปิดเสียง เปิดเสียงเงี้ย แล้วก็โหมดค้นหาจอวิทยุที่พวงมาลัยนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ เพิ่มความเร็วลดความเร็วยกเลิกนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นปรับเซตการตั้งค่าในเรื่องของจอ MID นะครับนี่ ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับนี่อันนี้เปิดปิดไฟหน้า ปรับระดับไฟหน้า เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ ปุ่ม Push Start ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ปุ่ม Push Start นี่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส โดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ฝั่งคอนโซลด้านหน้า 2 คู่หน้าตรงนี้เลย มาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงา แล้วก็ทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับ เย็นสบายสุขภาพดีแน่นอน การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีเงิน ลายมิวระดีไซน์ดีไซน์สวยงามหรูหราพรีเมียมไปเลยนะครับนี่เป็นโทนสีเงินแบบนี้ลายมิวระดีไซน์นะครับวัสดุแผงคอนโซลด้านบนก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายด้วยสีเงิน มีช่องวางพระเครื่องด้วยมีช่องเก็บของด้านบน นี่ช่องเก็บของด้านบนนี่แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะครับนี่ ช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็มีมาให้ครบเลยนะครับนี่ อันนี้ปุ่ม DPF นะครับปุ่มไล่เขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ DPF นะครับก็จอดในที่โล่งๆเปิดใช้งานได้เลยเพื่อทำการ regen นะครับแต่ถ้าขับรถออกไปไม่ต้องตกใจนะมันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับไฟสถานะ DPF จะโชว์ที่จอ MID นะครับ อันนี้ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ป้องกันล้อหมุนฟรี TCS นะครับอันนี้ปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำ4ระดับนะครับคือระดับ 0 ถึงระดับ 3 เนี้ยนะครับอันนี้กล่องฟิวส์เปิดฝากระโปรงรถเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับสำหรับรุ่น 4 ประตู Hi-Lander 4 ประตู ZP นะครับ มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ส่วนฝั่งขวาเป็น มาตรวัดน้ำมัน แล้วก็เกจวัดความร้อนนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้วดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็มาตรวัดความเร็วกิโลเมตรก็ย้ายไปอยู่ในนี้แล้วนะครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนคมชัด แล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่สุดยอดไปเลย แล้วก็ช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิด แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดนะครับ นี่ก็เก็บของได้ง่าย เก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลาย แล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Isuzu ได้ด้วยนะครับนี่ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้ว ดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับนี่เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวนะครับนี่อันนี้เร่งค้นหาจูสกอร์ค้นหาคลื่นวิทยุ อันนี้เร่งเสียงลดเสียงนะครับนี่ แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้2โซน แยกอิสระซ้ายขวานะครับนี่ใช้งานง่ายสะดวกสบาย เย็นสบาย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับนี่เย็นสบายสุขภาพดีแน่นอนนะครับนี่ ก็เร่ง ลดอุณหภูมิซ้ายขวาได้จากตรงเนี้ยนี่ หรือตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีปุ่ม AC ระบายอากาศด้านนอก ระบายอากาศด้านใน ปรับทิศทางลม ปุ่มปิดพัดลม เร่งความแรงของพัดลม ปุ่มออโต้ไล่ฝ้ากระจกหน้า ไล่ฝ้ากระจกหลัง แล้วก็ปุ่ม Dual เผื่อใช้งานแยกอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างเงี้ย จอบอกอุณหภูมิก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มา 1 ช่องตรงนี้เลย แล้วก็ช่องเสียบ USB Type C ก็มีมาให้ 1 ช่องนะครับ อันนี้เป็นที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัย Passenger Airbag นะครับ ช่องวางโทรศัพท์มือถือก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC หรือ Hill Descent Control นะครับ ก็ ใช้งานได้เลยกรณีลงทางลาดชัน โดยไม่จำเป็นต้องแตะเบรกนะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอ่ะยังป๊อกแป๊กเหมือนเดิมเป็นแบบอัตโนมืออยู่นะครับ ไม่ได้เป็นอัตโนมัติเหมือน MU-X แต่อย่างใดนะครับ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ทั้งบริเวณด้านหน้านี่แล้วก็บริเวณตรงกลางจะเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะไม่ได้เป็นหลอด LED แต่อย่างใด แล้วก็กล่องเก็บแว่นตาก็อยู่ตรงนี้นะนี่กล่องเก็บแว่นตาก็เก็บแว่นตาได้ง่ายสบายๆเลยสำหรับกล่องเก็บแว่นตานะครับนี่เวลาใครเอาแว่นตาไปอย่างเงี้ย เพราะว่าสายตาไม่ดีอย่างพี่นุกอย่างเงี้ยสายตาไม่ดีก็ พกแว่นตาไปด้วยแล้วเก็บไว้ในนี้ได้สบายๆเลยนะครับนี่ กล่องเก็บแว่นตาก็จะมีให้อยู่นะครับ ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีดำนะครับมีกระจกส่องแต่งหน้าและไฟมาให้ด้วยนะนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่า นี่มีกระจกส่องแต่งหน้าแล้วก็ไฟให้ด้วย คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้า ก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้เลยตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เข้าเกียร์ง่าย ขับสบาย ขับสนุกเร้าใจ ราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียว พร้อม overdrive ถึง 2 ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 พร้อม Genius Sport Shift ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ และแจ้งเตือนให้เปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสมนะครับ และที่สำคัญใต้หัวเกียร์ตรงนี้มีวงแหวนเพื่อดึงเข้าเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับนี่ ก็ทำให้การเข้าเกียร์ถอยหลังนั้นถูกต้องแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ภาพด้านหลังก็จะแสดงที่จอนะครับ เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างเงี้ยนะครับนี่ หัวเกียร์ก็สวยงามมากๆเลยนะ เป็นหุ้มหนังสีดำตรงนี้แถบตรงนี้เป็นแถบสีเงินตัวบอกตำแหน่งเกียร์ก็เป็นสีดำเงาเนี่ย วงแหวนเพื่อดึงเข้าเกียร์ถอยหลังก็เป็นสีเงิน หนังหุ้มเกียร์ก็เป็นหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินนะครับนี่เข้าเกียร์ง่ายมากๆเลย1ไม่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นี่เข้าเกียร์อย่างมันสบายๆเลย เกียร์ถอยหลังก็ประมาณนี้แหละนะครับนี่ อย่างนี้เลย ในเรื่องของอัตราทดเกียร์นะครับ อัตราทดเกียร์เกียร์ 1 4.942 เกียร์ 2 2.686 เกียร์ 3 1.527 เกียร์ 4 1.000 เกียร์ 5 0.749 เกียร์ 6 0.634 เกียร์ถอยหลัง 4.597 อัตราทดเฟืองท้ายต่อ 1 4.100 ครับนี่อัตราทดเกียร์ถือว่าพัฒนาได้ดีมากๆ ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมแน่นอน เบรกมือยังคงเป็นเบรกมือแบบ manual ธรรมดานะ ตามสไตล์รถกระบะดึงขึ้นดึงลงแกรกเงี้ยนะครับ ช่องวางแก้วน้ำที่คอนโซลกลาง แล้วก็วางของกระจุกกระจิกเล็กน้อย แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเป็นบุหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงิน แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางให้ด้วยนะครับนี่ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับไป โอ้โห เห็นแล้วอยากได้มากๆเลยอ่ะ อยากเขียนใบจองละ <laughs> อยากจองคันนี้นะครับนี่พี่นกชอบจริงๆเพราะว่า สวยงามคุ้มค่าน่าใช้จริงๆอ่ะนะครับ นี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่ากว้างขวางดีนะ พื้นที่ก็กว้างตัวเบาะนั่งก็นั่งสบายมากๆเลย เวลาเดินทางไกลๆ นั่งสบายทุกการเดินทางทั้งครอบครัว หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงอย่างแน่นอนเลยนะครับนี่แผงประตูด้านหลังก็จะประมาณนี้ นี่ลายมิวราดีไซน์ที่บุหนังเลยนะครับ เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีเงิน แล้วก็ตรงกลางมีลายมิวราดีไซน์ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนี่ นั่งสบายนุ่มนวลมากๆ จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ISOFIX ก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นบุหนังสีดำพร้อมที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะครับ อันนี้เข้าใส่ถุงมันจะเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับพับแยกอิสระได้ถึง 60 ถึง 40 นะครับ อันนี้ปรับแยกแบบ 60 ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น 40 นะครับนี่ แล้วก็พื้นตรงนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆ ให้มาทั้ง2ช่องเลย แล้วก็ สามารถปรับพับแบบราบได้ด้วยนะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ นี่นั่งสบายนุ่มนวลบรรยากาศดีมากๆเลยอู้พี่นุกชอบจริงๆอ่ะจนไม่อยากลงรถเลย <laughs> โอ้ยชอบจริงๆอ่ะและอยากได้มากๆเลยรถในฝันของพี่นุกซะด้วยนะครับ ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็มีมาให้เหมือนเดิมเย็นสบายแน่นอนพร้อมการตกแต่งแถบสีเงิน แล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังมาให้1ช่องนะครับนี่ กระเป๋าใส่ซองเอกสารหนังสือต่างๆมีทั้งเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับเลย ส่วนเบาะคนนั่งเพิ่มเติมก็คือที่แขวนของหรือที่แขวนถุงกับข้าวรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมนะครับ โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบายฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่ายังพอจัดเต็มคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับนี่สำหรับรุ่นปี 2024 นะครับส่วนปี 2025 ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนไส้ในคือ 2.2 เท่านั้นเองแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเอลบรูซเท่านั้นเองนะครับความแตกต่างมาจากนิดนึงนะครับแต่ภายในโดยรวมทุกอย่างเหมือนกันทุกประการทั้งรุ่นปี 2024 และรุ่นปี 2025 นะครับนี่เอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power กันเลยนะครับไป สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ขนาด 1,900 cc รหัส RZCE TC VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า 110 กิโลวัตต์ที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ VGS Turbo Intercooler แบบลมนะครับทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริง ทนทานบำรุงรักษาง่าย แกร่งขึ้นในทุกมิติ ค่าบำรุงรักษาต่ำ รักษาสิ่งแวดล้อม ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 เนี่ยสังเกตตรงนี้เป็น ระบบบำบัดไอเสีย DPF แล้วก็ท่อ CAT นะครับนี่ระบบจะทำหน้าที่บำบัดไอเสีย แล้วก็ทำการไล่เขม่าไอเสีย ซึ่งทำงานร่วมกับปุ่ม DPF ที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จำเป็นต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้จริงๆ เพื่อให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับนี่แล้วก็ท่อ CAT ก็จะรวมอยู่ในท่อนี้เลยนะครับสำหรับท่อ CAT นะครับ แล้วก็รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนแล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการ Isuzu ทุกๆ 6 เดือนหรือประมาณ 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตรเฮ้ยนี่สิ 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรถือว่าแรงประหยัดแน่นอนนะครับ 400 นิวตันเมตรอันนั้นมัน 2.2 นะครับนี่ 2.2 ก็ 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับนี่อันนี้ 1.9 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงจุดสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตู 1.9 ZP เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีเทา Ayla Grey Opaque หรือว่าสีเทาแลมโบเข้มๆ ใหม่ล่าสุดคันนี้ในราคาค่าตัว 120,000 บาทนะครับนี่ 120,000 บาท ถือว่าสวยงามคุ้มค่าน่าใช้มากๆเลย ใครที่กำลังมองหา 1.9 ก็จัดรุ่นนี้ได้เลยสบายๆนะครับ แต่แต่ละโชว์รูมก็น่าจะเหลืออยู่แหละเหลือในค้างสต็อกนะครับแล้วแต่ว่าจะเหลือรุ่นไหนบ้างเนี้ย ถ้ารุ่นนี้ยังอยู่แต่ละโชว์รูมของท่านนะก็ เตรียมจัดได้เลยสบายๆนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบ แรงกว่านี้ดุเดือดกว่านี้แรงขึ้นประหยัดยิ่งขึ้น เร่งแซงได้ดียิ่งขึ้นต้องไปรุ่นนี้ที่เป็น 2.2 DDI Max Force เลยนะครับนี่แต่ถ้าอยากได้แบบประหยัดต้อง 1.9 คันนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูมทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาแวะมาชมรถอีซูซุสักคันหรือสนใจรถอีซูซุสักคันทั้ง D-Max New X หรือว่ารถบรรทุกประมาณนี้หรือว่ามาทดลองขับรถอีซูซุก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถอีซูซุหรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053-244-671-7 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขายขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษและก็กิจกรรมดีๆเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอหรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกท่านโชคดีปีงูปีมะเสงนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้นะครับเที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกสนานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเล่นน้ำสงกรานต์ฉลองสงกรานต์กันให้สนุกสนานและมีสติกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ใครจะเดินทางขับรถกลับบ้านขับรถไปต่างจังหวัดหรือขับรถไปเที่ยวฉลองสงกรานต์เนี้ยก็ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เมาไม่ขับง่วงก็พักนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ